ยิงด้วยหมัด รวบอุ้มใต้ปีกขึ้นเข้าใช้โครง ดันเข้าเชือกกรรมการแยก
มา จอมโวกด ทางกุมารเวชหมุนหาเหลี่ยมหาจังหวะตีเช่นกันครับอย่างทำอะไรกันไม่ทันกรรมการสั่งแยก ปล่อยมือสับมือให้ชกใหม่ จอมโวขยับตีขวาหมัดแลกกันคนละทีครับคว่ำไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงครับ
กุมารเวช จังหวะของจอมโวยังขาดขาดเกินเกินแล้วครับ
ครับ
โดนรวบอีกแล้ว ทำลายจังหวะเอาคืนทันควันแล้วครับตี
โอ้ต่างฝ่ายต่างไม่ยอม
กุมารเวชจอมโว
ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันครับอาจารย์ก้องครับ
คิดจะเดินต้องเดินให้จริงครับ ดึงไม่ลงก็วางแข้งขวา กุมารเวชขยับหาจังหวะ จอมโวเดินยิงหมัด 1-2 ต่อยหมัดตัดลำตัวเขาอุ้มเอาไว้บ้าง ตีตัดบริเวณหน้าขาพลิกเหลี่ยมมา แยก กรรมการแยกออกมา เดินเร็วขึ้นแหละครับสำหรับจอมโวจิ้มบัดลำตัว โอ้ย ในขณะที่กุมารเวชเตะ เข่าของโอ้ยหัวลอดออกนอกเชือกโดนเติมเข้าไป เดี๋ยวก็ไม่เต็มแล้วครับ จังหวะเริ่มดีขึ้นครับจอมโว ออกซ้ายทีขวาทีนะครับกุมารเวชเขี่ยขาหน้าไว้ต่อยด้วยหมัดจอมโวโต้ ต่อยไปได้สองหมัดนะครับจิ้มลำตัวจิ้มใบหน้าแต่ชก ดังปุ๊ก เต็มลำตัวแล้วครับ สลับขวางหน้า หาจังหวะจะ จังหวะไม่ให้ตีไม่ถนัดกรรมการแยก เขี่ยขาหน้าให้เสียจังหวะ นี่ครับหมัดตัดลำตัวเนี่ยครับ โชว์สายตาแล้วครับ เตะตัดพับนอก ของไหนกดเอาไว้แยกแยก รวบรัดล็อกเอาไว้นะครับ โอ้ย ต้องชมเชยการยั้งเมื่อกี้ครับ ยังไม่ละความพยายาม มาถึงโค้งสุดท้าย ใครจะได้รับการชูมือครับอีกสักครู่ หมดยกสุดท้ายครับ ภาพแจกใจให้กันและกันหลังจากผลการแข่งขันชูมือไปด้านมุมแดงครับ กุมารเวชเทศบาลกุดน้ำใสชนะไปโดยคะแนนหลังจากชก